ปลูกผักที่ระเบียงบ้าน พื้นที่เล็กๆในฟินแลนด์ อันนี้กระถางผสม มีคะน้า มีบวบหอม อันนี้กวางตุ้ง อันนี้บวบเหลี่ยม ฟักทองกอโต ถั่วพู ที่ยาวเลื้อยขึ้นมานะถั่วลันเตานะคะ แตงร้านไทย แล้วก็ก้าเล็กๆที่เห็นอยู่นี่ก็คือก้าพริก นี่ดอกอัญชัน ก้ากวางตุ้ง พริก ดอกกุหลาบ ดอกพุทธรักษา มะเขือยาว โหระพา ขึ้นมา อันนี้คือชวนชม พันดอก กุหลาบหิน โป๊ยเซียน เห็นแล้วคิดถึงบ้านเลยเมืองไทยเยอะมาก นี่ก็มะเขือ มะเขือมีแซมคะน้าฝากไว้ พอคะน้าโตขึ้นเราก็จะถอนออก มะเขือ นี่ก็มะเขือ แล้วก็ข้างล่างนั่นก็มะเขือเทศ แล้วก็มะเขือ แล้วก็กวางตุ้ง คะน้า กวางตุ้ง คะน้า แล้วก็ข้างล่างนี้ก็มีโหระพา นี่คือต้นส้มเก็บเมล็ดมาจากที่ทำงาน ผักชี ผักชีฝรั่ง ผักชีฝรั่ง แล้วก็ผักต่างๆ พวกดอกไม้หินทั้งหลาย ต้นไม้พืชตระกูลดอกไม้หินกุหลาบหินนะคะ คาสตัสอะไรพวกเนี้ย แล้วก็นี่กอใหญ่ๆนี่คือ กวางตุ้ง เดี๋ยวอีกประมาณสองวันก็จะเก็บไปแกงส้มได้ละ นี่คือกระถางดอกลิลลี่ ออกดอกละ ออกดอกละ ลิลลี่ แล้วก็มาเฟื่องฟ้า นี่เฟื่องฟ้า เฟื่องฟ้า อันนี้ก็จะทำปุ๋ยจุลินทรีย์ไว้ใช้เอง ไม่แดงแต่ก็มีคุณภาพใช้ได้เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเรามาอัปเดต อีก ประมาณ สี่ถึงห้า อาทิตย์ต่อไปนะคะ